สวัสดีครับน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chop Craft นะครับกับช่วงการเขียนโปรแกรม Tinkercad นะครับไปกับบอร์ด Arduino Uno นะครับคราวที่แล้วนะครับตอนนี้ ผมได้นำโปรเจกต์นะครับการต่อจอ LCD 16x2 นะครับ 16x2 โดยต่อแบบ I2C นะครับวันนี้เราจะมาลองใส่ keypad ลงไปเนาะ ตัวนี้มันมีโปรแกรมตัดเกรดอันเก่าอยู่นะครับ เราจะใส่ keypad ลงไปเพิ่มเติม วันนี้นะครับเราจะมาลองทดลองการเล่น keypad กันนะครับปุ่มกดนะครับที่มีตัว อักษร4ตัวแล้วก็มีตัวเลขด้วยนะครับเพื่อเราจะมาใช้ในการทดลองเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับน้องๆมาเลือกเป็น all นะครับนี่ครับ keypad แบบ 4x4 ครับเอาวางไปเลยปั๊บเนาะ จากนั้นนะครับเราก็ต่อ ขาโล1นะไปที่ขา9 D9 นะครับ ขากลับก็ D8 มาเลย มาที่โล2ครับ D8 ต่อเรียงกันไปเลยนะครับ โล3ก็เรียงไป7เลยครับ โล4ก็เป็น6เนาะ คอลัมน์1นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีก่อนเป็นสีเขียวสีเขียวก็เป็นสีเหลืองนะ คอลัมน์1ก็ต่อ5ไปเลยครับ D5 เป็นคอลัมน์2นะครับต่อกับ D4 คอลัมน์3ก็เป็น D3 ครับน้องๆ แบบนี้เลย คอลัมน์2ก็เป็น อ๋อคอลัมน์1อะสิคอลัมน์4นะครับก็เป็น D2 อย่างนี้เลยให้เรียงเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โอเค เนาะ เราก็มาเขียนโปรแกรมกันต่อเลยครับ โค้ดเนาะ อันนี้คือโปรแกรมตัดเกรดตัวเก่านะครับที่เราเขียนไว้เนาะ จะมีการเป็น serial read string เนาะก็คือมีการอ่าน ข้อความจาก serial ในการพิมพ์ข้อความจากคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดธรรมดาไปนะครับ แต่สมมุติถ้าเราจะใช้ keypad เนี่ย เราก็ต้องมาเพิ่มในส่วนของ keypad นะครับ ก็ include keypad มาเลยครับ enter เนาะแล้วก็วาง include keypad h นะ แล้วประกาศตัวแปรตามนี้เลยครับปุ๊บ นี่ ก็จะเป็นการกำหนดค่า row นะ มีตัวแปรที่ชื่อว่า row column นะครับ ชนิด byte ทั้งคู่เลยนะ แล้วก็มีชนิด byte เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ array นะ row pin นะครับ เป็นการกำหนดแบบ array นะครับ array 2 มิติครับ แล้วก็มีขา 9 นะ 8 7 6 5 4 3 2 เนาะ แล้วก็จะมีตัวแปรแบบ array ข้างบนนี้เป็น 1 มิตินะครับ เดี๋ยวจะมี 2 มิติ นี่คือ 2 มิตินะครับ แบบ matrix นะครับ ก็คือจะมีค่าของ keypad เนี่ย จะให้แสดงอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 อะไรเงี้ยนะครับ A B C D เนาะ ก็คือตามตัวเลขนี้เลยใน keypad เลยนะครับ ต่อมานะครับ เราเลือกใช้ฟังก์ชัน include keypad มาแล้วนะ เราก็ต้องประกาศฟังก์ชันให้เขานะครับ คือมีการเรียกใช้ในโปรแกรมก็คือ custom keypad นะ และกำหนดค่าเบื้องต้นนะ ก็คือโดยมีการ hash key นะ hash key ก็คือค่าตัวนี้นะครับ ที่เรากำหนดว่าในแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดเนี่ย keypad เนี่ยมีตัวอักษรหรือตัวเลขอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมี row pin แล้วก็ col pin นะครับ ที่เราได้ประกาศไว้ตอนแรกนี่นะครับ ว่ามีขาอะไรบ้างนะครับ จากนั้นก็มีขนาดเท่าไหร่นะครับ row กับ col นะ ก็คือ4คูณ4ถูกไหมครับ แล้วก็ Copy โปรแกรมมาลงเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่สืบจะอธิบายโปรแกรมให้ฟังว่าวันนี้เราใช้ keypad ในการทำเครื่องคิดเลขนะครับ โดยนะครับให้ตัวแปร custom key นะครับ ที่มีชนิดเป็น char character นะครับ เป็น char นะครับ มีการรับค่านะครับจาก keypad เนาะ keypad key นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ การเขียนโปรแกรมแบบ switch case นะครับ switch นะครับ ก็เอาตัวแปร custom key มาใส่นะครับ แล้วก็เทียบเนาะ เช่นนะครับ เรามีการกด 0 นะครับ กด 9 นะครับ ตอนนี้ก็หมายความว่า 0 ถึง 9 เนี่ย เมื่อเรามีการกดปุ่ม 0 ถึง 9 เนี่ย มันจะเข้าเงื่อนไข catch นี้เลยนะครับ โดยที่จะให้ตัวแปร first เนี่ยนะครับ โดยที่จะให้ตัวแปร first เนี่ยนะครับ มีการรับค่านะครับ โดยรับค่าจากการกดนะครับไม่ว่ามีการกด 1 รอบ 2 รอบเนาะ มันก็จะคูณ 10 นะครับ ก็คือเปลี่ยนหลักไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการปริ้นตัวแปร first ออกทางหน้าจอนะครับ หน้าจอ LCD เนาะ อันนี้คือขั้นแรกเนาะ โดยที่น้องจะกดตัวเลขชุดที่ 1 นะครับ จากนั้นนะครับน้องๆก็สามารถกดปุ่ม บวกลบคูณหารเนาะ a เนี่ย a b c d เนี่ยก็คือบวกลบคูณหารนะครับ สามารถกดปุ่มบวกลบคูณหารได้นะครับนี่ครับ อันนี้คือบวกนะครับ อันนี้คือลบ อันนี้คือคูณนะครับในทางคอมพิวเตอร์นะครับ คือดอกจันเนาะ อันนี้คือหารนะครับ เมื่อน้องๆมีการกดบวกลบคูณหารเนี่ย ทางฟังก์ชันข้างในจะคล้ายๆกันนะครับ โดยนะครับก็จะมีการปริ้นเครื่องหมายคณิตศาสตร์นะครับ ออกทางหน้าจอเนาะบรรทัดที่1เนาะบรรทัดแรกก็บรรทัดบนเนี่ยเป็น0บรรทัดกลางเนี่ยเป็นที่บรรทัด1นะครับ เพื่อจะให้เรารู้ว่าเราเป็นบวกเป็นลบเป็นคูณเป็นหารอะไรเงี้ยนะครับ เมื่อมีการปริ้นออกทางหน้าจอแล้วเนี่ย จะมีการนะครับเห็นไหมครับ second ตัวแปร second นะครับ ก็คือตัวแปรที่2นะครับที่เราจะรับค่ามาเนาะรับค่ามาเอาไว้บวกเอาไว้ลบเอาไว้คูณในหารกับตัวแปรชุด first นะครับ แต่ว่า second เนี่ยเท่ากับ second number เห็นไหมครับ second number น้องก็ต้องไปดูเนาะ second number อยู่ไหนนี่ครับ second number ก็จะประกาศเป็นตัวแปรฟังก์ชันอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นฟังก์ชัน โดยนะครับ โดยตัวเนี้ยฟังก์ชันตัวเนี้ยนะครับ ก็จะมีการวน loop while นะครับ วน loop อยู่ตลอดเวลาเนาะ โดยเมื่อเรามีการกดเครื่องหมายคณิตศาสตร์ไปแล้วเนี่ย มันจะมาวน loop ค้างอยู่ในนี้นะครับ เพื่อจะให้เรากดตัวแปรชุดที่2 second เนี่ย คือกดค่าตัวเลขชุดที่ 2 เข้าไปนะครับ เมื่อเรากดตัวเลขชุดที่ 2 เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะออกจาก loop เนี้ยโดยกดปุ่มเท่ากับเนาะหรือปุ่ม sharp ตรงนี้นะครับ พอกดแล้วเนี่ยไอตัวแปรชุดที่2เนี่ยมันจะมีค่ามาแทนในตัวแปรที่ชื่อ second ทันทีเลยนะครับ มาจากฟังก์ชันเลยทั้งฟังก์ชันเลย ยัดเข้าไปใน second เลย พอยัดเข้าไป second เนี่ย ตัวแปรที่ชื่อว่า total เนี่ย เรากดเครื่องหมายคณิตศาสตร์ว่าบวกใช่ไหมครับ ก็เอา first บวกด้วย second เห็นไหมครับ เท่ากับ total แล้วก็เอา total มาปริ้นออกหน้าจอ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานดูนะครับ อ่ะ อันนี้โปรแกรมขึ้นมาแล้วเนาะ เรากด 1 เราลองบวกนะ a ก็คือบวก บวก 2 นะครับ เท่ากับ 3 เห็นไหมครับ อันนี้เริ่มต้นใหม่นะดอกจัน เอา 8 บวก 2 เท่ากับ 10 เห็นไหมครับ ได้แล้วนะเอาเริ่มต้นใหม่ 5 ลบด้วย 3 เท่ากับ 2 เห็นไหมครับ สมมติเอา 2 คูณด้วย 3 เท่ากับ 6 เห็นไหมครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ เริ่มต้นใหม่ เอา 6 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 3 เห็นไหมครับ เราก็มีเครื่องคิดเลข เราสามารถทำเครื่องคิดเลขขึ้นมาได้แล้วนะครับ keypad เนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ในหลาย ๆ ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคิดเลข ปุ่มกดรหัสผ่านนะครับ หรือการตั้งค่าอื่น ๆ อีกมากมายเนาะ เราก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตรงนี้น้องๆก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานต่อยอดได้อีกมากมายนะครับสำหรับน้องๆท่านใดนะครับ มีคำถามนะครับ ก็สามารถสอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ทักมาทางแฟนเพจ Facebook นะครับ แอดไลน์มาคุยกันนะครับ แล้วก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ พี่สืบจะช่วยตอบปัญหาต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย